เดี๋ยวเรามาดูรีวิวนะครับว่าบอทที่ผมได้เปิดไปนะครับของ Flying Wheel นะครับในคลิปที่แล้วที่ผมได้ทำคลิปออกไปเนี่ยในตอนนี้นะครับมันได้เกิดการ run นะครับ run ต่อเนื่อง ตอนนี้ก็น่าจะเข้าอยู่ประมาณ แปดถึงเก้า วันแล้วนะครับก็ได้กำไรอย่างต่อเนื่องมาเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวคลิปนี้เนี่ยผมจะรีวิวให้ดูนะครับว่าหลังจากที่ผมได้ทำการเปิดบอทตัวนี้ไปแล้วเนี่ยผลลัพธ์นะครับเป็นยังไงนะครับตัวนี้ก็เป็นหน้าแดชบอร์ดนะครับอ่าทีนี้เนี่ยเวลาที่เราเข้ามาเสร็จปั๊บนะครับเราจะดูว่าบอทของเราเนี่ยทำงานไปแล้วเป็นยังไงบ้างนะครับผลลัพธ์เป็นอย่างไรนะครับทุกคนก็มากดตรงนี้ได้เลยครับคำว่าเมนูซื้อขายตรงนี้นะครับกดคลิกเข้ามา แล้วก็นี่ครับมาเลือกคำว่าเมนูการออมตรงนี้นะครับแล้วก็จะเลือกเป็นที่ที่แนะนำตรงนี้ก็ได้หรือว่า structure ตรงนี้ก็ได้แต่ผมแนะนำให้มากดตรงนี้นะครับเพราะว่ามันจะมีประวัติของบอทที่เรานะทำการเปิดอยู่นะครับอ่าก็เป็นแบบนี้เลยนะครับสำหรับตัวนี้นะครับก็เป็นบอทที่ผมได้ทำการเปิดไว้นะครับตั้งแต่คลิปที่แล้วนะครับเรามาดูนะครับในบอทตัวนี้นะครับผมได้เปิดไปนะครับอยู่ที่ประมาณสามตัวด้วยกันนะครับอ่าลองเลื่อนลงมาดูนะครับประมาณสามตัวเนาะโอเค นี่นะครับก็เป็นในรูปแบบของ Flying Wheel ทั้งหมดเลยนะครับและเหรียญที่ผมได้เลือกในการเปิดบอทเนี่ยก็เป็นเหรียญ ยู เอส ดี ที นะครับกับ อี ที เอช นั่นเองนะครับ อย่างณปัจจุบันนะครับกำไรของผมต่อเนื่องมาเนี่ยแปดรอบนะครับมันก็ได้ค่อนข้างเยอะพอสมควรนะครับประมาณเนี่ยเห็นไหมสองเหรียญกว่าๆนะครับเปรียบเทียบถ้าเกิดสมมุติว่าเปิดไปที่แปดรอบก็คือประมาณแปดวันแปดวันได้กำไรมาอยู่ที่ประมาณ สองจุดห้าสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับก็ถือว่าเยอะอยู่นะจากหนึ่งร้อยเหรียญนะครับกลายเป็นหนึ่งร้อยสองเหรียญนะครับนี่เห็นไหมตรงนี้ return กลับมานะครับจะได้หนึ่งร้อยสองเหรียญนะครับถ้าเกิดผมปิดบอทเนี่ย ผมก็จะได้ยอดนี้กลับมาทันทีนะครับแต่ถ้าเกิดสมมติว่าผมไม่ได้ปิดเนี่ยมันก็จะ run ต่อไปเรื่อยๆแบบนี้นะครับซึ่งใน เอ พี วาย ตรงนี้ที่ผมได้รับเนี่ยในรอบที่แปดนะครับมันอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบสองจุดสองสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็กำไรรวมนะครับอยู่ที่ประมาณ สองจุดห้าสี่ห้าหนึ่ง เหรียญนะครับหรือว่า สองจุดห้าสี่เปอร์เซ็นต์ นั่นเองอย่างในเงื่อนไขที่ผมบอกนะครับว่าตราบใดก็ตามนะครับที่ราคาที่เราตั้งไว้หรือว่าสินค้าที่เราเลือกไว้เนี่ยอย่างที่ผมเลือกไว้ในคลิปก่อนนะครับก็คืออยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย แล้วตอนนี้เนี่ยราคา Ethereum นะครับมันอยู่เหนือเส้นปะตรงนี้นะครับก็คืออยู่เหนือราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อย เวลาที่ผมได้ดอกเบี้ยเนี่ยผมก็จะได้ดอกเบี้ยออกมาเป็นเหรียญ ยู เอส ดี ที แต่เมื่อไรก็ตามนะครับที่ถ้าเกิดราคาเหรียญเนี่ยณปัจจุบันเนี่ยมันต่ำกว่าเส้นปะตรงนี้นะครับ return กลับมาหรือว่าเหรียญที่ผมจะได้กลับมานะครับรวมถึงดอกเบี้ยด้วยเนี่ยผมก็จะได้กลับมาเป็นเหรียญของ อี ที เอช นะครับหรือว่า Ethereum เนี่ยในจำนวน ศูนย์จุดศูนย์หก ศูนย์สามสองศูนย์หกเจ็ด ตรงนี้เลยนะครับและบอทนะครับมันจะทำการ run ต่อเนื่องนะครับทุกๆวันในช่วงเวลาบ่ายสามนะครับคือพอถึงบ่ายสามเสร็จปั๊บเนี่ยถ้าเกิดเราไม่ได้มาปิดนะครับมันก็จะ run ต่อไปเรื่อยๆแบบนี้เลยถ้าเกิดสมมติว่าผมอยากปิดตรงนี้ได้ไหมก็สามารถปิดได้เลยครับโดยการกดตรงนี้นะครับปุ่มปิดตรงนี้นะครับผมแต่ตรงนี้ผมเห็นว่าราคาเนี่ยมันจะยังคงอยู่ที่ประมาณตรงนี้อยู่นะครับจะไม่ต่ำไปกว่า หนึ่งพันเจ็ดร้อย นะครับผมก็จะปล่อยให้มัน run กำไรต่อเนื่องไปเรื่อยๆนะครับอันนี้ก็เป็นบอทตัวแรกของผมเนาะอ่ามาดูอีกตัวหนึ่งนะครับด้านล่าง อันนี้ก็เหมือนกันนะครับสำหรับบอทตัวนี้นะครับผมก็ได้กำไรมาอยู่ที่ หนึ่งจุดสี่แปดเจ็ดเก้า ยู เอส ดี ที นะครับหรือว่าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์อยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดสี่แปดเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับแล้วก็ เอ พี วาย เนี่ยอยู่ที่ สี่สิบสองจุดสองสองเปอร์เซ็นต์ นะครับผมก็ยังคงอยู่เหนือเส้นปะอยู่นะครับอ่าก็จะได้กำไรแบบนี้ไปเรื่อยๆเลยนะครับอ่ามาดูบอทที่สามนะครับบอทตัวที่สามนะครับสำหรับตัวนี้เนี่ยค่อนข้างได้เยอะเลยนะครับเพราะว่า ตอนนี้เนี่ยปัจจุบันนะครับก็เปิดไปที่เป็นเก้ารอบแล้วนะครับแล้วก็ตรงนี้เนี่ยอย่างที่ผมเคยบอกไปนะครับว่าถ้าเรานะครับตั้งราคานะครับตรงเส้นปะเนี่ยยิ่งใกล้ราคาปัจจุบันมากเท่าไหร่เนี่ย เอ พี วาย ก็จะสูงมากเท่านั้นนะครับอย่างตรงนี้เนี่ยผมตั้งไปอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย นะครับและราคาปัจจุบันของ Ethereum เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบสาม ยู เอส ดี ที นะครับซึ่งราคาความห่างกันนะครับมันค่อนข้างใกล้กันมากๆนะครับยิ่งใกล้เนี่ยยิ่งเสี่ยงสูงแล้วก็จะทำให้ เอ พี วาย ของเราเนี่ยยิ่งสูงตามนะครับสำหรับบอทตัวนี้นะครับผมเปิดไปรอบนี้ก็เป็นรอบที่เก้าแล้วนะครับกำไรที่ผมได้มาถ้าเกิดผมปิดณวันนี้นะผมก็จะได้กลับมาอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าเหรียญนะครับโดยประมาณซึ่งกำไรสูงถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ห้าจุดศูนย์สองเปอร์เซ็นต์ ภายในเวลาเพียงแค่เก้าวันถือว่าเยอะมากๆนะครับลองคิดเล่นๆว่าถ้าเกิดสมมุติว่าจากหนึ่งร้อยเหรียญเนี่ยเป็น หนึ่งพัน เหรียญนะครับผมก็จะได้กำไรอยู่ที่ ห้าสิบ เหรียญแล้วนะครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อย กว่าบาทนะครับถือว่าค่อนข้างเยอะเลยอันนี้ก็เป็นรีวิวนะครับสำหรับการที่ผมได้ทำการเปิดบอทของ Flying Wheel ไปนะครับใน Pionex เนาะสำหรับใครที่สนใจนะครับอยากจะใช้บอทแบบนี้เนี่ยซึ่งบอทใน Pionex นะครับเขาก็มีความโดดเด่นแล้วก็สามารถใช้ได้ฟรีนะครับถ้าเพื่อนๆสนใจนะครับก็สามารถสแกน คิว อาร์ Code ที่อยู่หน้าจอของเพื่อนๆตอนนี้ได้เลยนะครับหรือว่าเพื่อนๆจะคลิกลิงก์นะครับที่อยู่ด้านใต้คลิปวิดีโอนี้ก็ได้นะครับผมจะแปะลิงก์ในการลงทะเบียนไว้ให้นะครับซึ่งสมัครได้ฟรีแล้วก็สามารถใช้บอทแบบนี้เนี่ยได้ฟรีเลยนะครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมก็จะปล่อยให้มันรันต่อไปอย่างนี้เรื่อยๆก่อนแล้วกันนะครับสำหรับใครนะครับที่เพิ่งเข้ามาดูคลิปผมเป็นครั้งแรกนะครับก็ฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้กันด้วยเนาะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับเวลาที่ผมมีข้อมูลอะไรใหม่ๆเนี่ยเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดข้อมูลกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมเต็นท์ Investor Network นะครับต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ